ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ได้โจทย์มาข้อหนึ่งเกี่ยวกับการ ใช้ Excel นะครับ ในจดหมายเวียน นะฮะ ซึ่งก็เป็น โจทย์ที่ได้รับบ่อยๆ เวลา ที่จะทำเอกสารอะไรเยอะๆ เช่นพวก Excel ที่จะทำเกียรติบัตร พิมพ์หน้าซองจดหมายพิมพ์การ์ดตัวเนี้ย เพราะนั้นก็จะ ไปนะครับ ซึ่งได้โจทย์มาจากลูกศิษย์คนหนึ่งที่เขาจะทำเกียรติบัตรในจำนวนมากๆนะ เพราะนั้นก็ลองมาเริ่มดูแล้วกันนะครับ ลองมาดูซิว่าเราจะพิมพ์เกียรติบัตรก็ ข้อมูลที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไม่มีไม่เยอะ มีแค่ชื่อนามสกุล แล้วก็มีเลขที่เกียรติบัตรส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ ลองมาเปิดไฟล์ดูปัญหากันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์ไปที่ไหนดีที่หน้าจอคอมนะ ไม่ได้ใช้บ่อย นะก็เลย ไม่คล่อง ทางหน้าจอ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ทางหน้าจอแล้วกันนะครับ มากลับมาครับ ทีนี้พอกลับมาแล้วก็ นำเสนอ โปรไฟล์ไม่ใช่แป๊บนึงนะฮะ ไม่ได้ใช้บ่อยชักลืมๆเหมือนกัน เอ๊ะจะดึงหน้าคนไว้ข้างๆยังไงดี ไม่ต้องดึงอะเนาะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรกลับมานะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ นะฮะ มาดูหน้าจอ Excel ซึ่งอันนี้เป็นไฟล์แรกครับ <coughs> ไฟล์แรกที่ให้มาก็ของโรงเรียน วัดอัมพวันก็พิมพ์มาปกติไม่มีอะไร แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือผู้ที่ต้องการอยากได้เด็กชายกับเด็กหญิงเป็น ชื่อเต็มไม่ใช่ชื่อย่อนะครับ พอต้องการแบบไม่ใช่ชื่อย่อปุ๊บก็ เดี๋ยวลบหัวตารางออกก่อน ก็แทนที่ธรรมดา อันนี้ไม่มีอะไรนะครับคำสั่งพื้นฐานของ Microsoft Office ที่เขาสร้างมาตั้งนานแล้วนะครับ สร้างมานานแล้วก็ใช้แทนที่ ผมจำไม่ได้หรอกไปที่ไหน แต่รู้สึกว่าใช้แป้นลัดคือ Ctrl F เนี่ย Find Ctrl G เนี่ย Go Ctrl H เนี่ย Replace นะครับ แทนที่กด Ctrl H นะครับ ขึ้นมา ก็ค้นหาสิครับ ค้นหาดอจุดชอจุด เป็นเด็กชายแทนที่ด้วยเด็กชายอย่างเงี้ยนะครับ ก็แทนหมดเลยไม่มีอะไร นะครับ ผู้หญิงก็เช่นกัน นะครับดอยอเป็นเด็ก หญิง โอเคไหมฮะ ก็แทนที่ไปเสร็จ ทีนี้ โอเคปิด นะครับ แทนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูอีกไฟล์หนึ่ง นะครับ เปิดดูอีกไฟล์หนึ่งแล้วกัน ลองดูที่หน้าจอ อีกไฟล์หนึ่งเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนี่ เห็นความแตกต่างนะฮะ ความแตกต่างก็คือโรงเรียนนี้เนี่ยเขาพิมพ์ชื่อ กับคำนำหน้าไว้คอลัมน์เดียวกันนะครับนามสกุลอีกคอลัมน์หนึ่งซึ่งก็ไม่เหมือนกันอีกแหละ ก็กลับมาแก้นะครับ รวมแล้วกันเพื่อจับแยกจับรวมเพื่อ อันนี้เพื่อป้องกันปัญหาเวลาที่เราเอาไปแทรกในจดหมายเวียนเนี่ยเราจะได้เป็นแค่ เขาเรียกอะไรข้อมูลชุดเดียวนะ ชื่อกับคำนำหน้าต่อกันนะเป็นข้อมูลชุดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้คำสั่งนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรหรอกนะครับเท่ากับนะฮะทีมสูตรเนี่ยเท่ากับเอา BC มา BC คือ คนที่หนึ่งเด็กชายเนี่ยนะใช้ เครื่องหมายนะครับ ผมเรียกเครื่องหมายไม่ถูกหรอกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ฟันหนูแล้วก็อันนี้ต่อด้วยอะไร จิรพัฒน์ นะฮะ ต่อกันแล้วนะครับ ตกอยู่คนไหน ลากมา ยาวมาเลย นะครับ49คนใช่ไหมเสร็จนะครับถ้าจะเอานามสกุลด้วยก็ต่ออีกก็ได้ไม่เป็นไร นะครับขยายออกมาทีนี้นามสกุลก็เอามาต่อท้ายกันหน่อยแล้ว ครับจะได้เหมือนกัน เสร็จนะ ครับ เสร็จเรียบร้อยก็วาง โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาชื่อนี้ซึ่งอันนี้เป็นของวัดอัมพวัน ได้โจทย์มาว่าต้องอยู่ก่อนนะครับ เอาไว้ใน ไหนดี ไว้ในนี้แล้วกันนะครับก็มีลำดับเกียรติบัตร ลำดับเนี่ยเป็นโจทย์อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ลำดับ รอ ลำดับนะครับ ชื่อ สกุลนะครับ ขึ้นมา ไม่เอา ลำดับนี้เนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดู record จากข้างหน้าก็ได้นะครับ ก็เอาของที่ไหนนะวัดอัมพวันมานะฮะ วัดอัมพวันมากับปีธรรมดาแล้วกันเนาะไม่มีอะไร นะฮะ ลำดับไปก่อนเดี๋ยวลำดับจะบอกว่าปัญหาคืออะไรโอ้ no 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 ปัญหาคืออะไรครับวางไม่ได้ถ้าวางแบบนี้ถ้า copy มาอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลนะครับมันไม่ใช่ text ที่พิมพ์สังเกตดูบนนี้นะฮะมันจะเป็นสูตรนะครับเพราะฉะนั้นเวลา copy มาเราวางธรรมดาไม่ได้นะครับ ใน Excel เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราวางธรรมดาไว้ได้เราต้องวางเฉพาะสิ่งที่เป็นค่ามันถ้าเกิดวางธรรมดา เนี่ยมันจะหา reference เลยนะครับวางสูตรก็ไม่ได้วางนี้ไม่ได้นะครับต้องวางแบบค่าเอาค่าหมายความว่าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะครับเอามาวางโอเคนะครับ วางเสร็จเรียบร้อยหมดเสร็จเป็นหนึ่งโรงเรียนก็ ทำสีไว้หน่อยแล้วกันจะได้ไม่สับสน เติมสีว่าหนึ่งโรงเรียนนะ ครับอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนกลุ่มบัญจมิตรอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็เราก็ทำตามแบบนี้ก็ copy ธรรมดา ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอันนี้จะวางได้เพราะว่าสิ่งที่เรา copy มาเนี่ยมันเป็น text ธรรมดาโอเคนะครับไม่เหมือนกันไม่เหมือนวางเป็นอะไรดีวางเฉพาะค่ามันก็จะเหมือนกันนะฮะตัวหนังสืออะไรก็เหมือนกันก็นี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพื่อความสวยงามเพื่อให้มันชัด ให้มันสอดคล้องกันแค่นั้นโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหน้านี้นะครับ ตั้งชื่อหน่อยละกันเกียรติบัตร โอเคนะ ตั้งชื่อเกียรติบัตรทีนี้เลขที่ที่จะต้องลำดับเนี่ยนะฮะที่จะทำเนี่ยเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวเขาก่อนว่า ลำดับนี้เริ่มที่เท่าไหร่อะไรบ้างนะ เจ้าตัวอยู่นี่นะครับ103ทับ อะไร นี่ปัญหาคือ พอเราเริ่ม103ทับ2559ไอ้ที่จะใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น2ไม่ต้องเป็นทับก็ได้นะครับเพราะทับเดี๋ยวมันฟิกอยู่แล้วถูกไหมเราก็เริ่มที่103ธรรมดา104ไปไล่ไป นะครับ บวก1จะลบ1อะไรกันจริงๆก็ใช้สูตรดีกว่าเนาะอันนี้ บวก1ก็กลายเป็น104แล้วเราก็ copy เพื่อปัญหาเวลาอะไรฮะเวลาตัด มันก็จะไม่รันใหม่โอเคนะ ลำดับเสร็จแล้วนะครับเราได้ข้อมูลที่เป็น อะไร ที่พร้อมที่จะไปทำเกียรติบัตรแล้วนะครับ ในส่วนของตัวเกียรติบัตรมา ตัวเกียรติบัตรมาแล้วส่งมาพอดี <coughs> นะครับเดี๋ยวผมตั้ง โฟลเดอร์ไว้นิดหนึ่ง เกียรติบัตร ตั้งเปลี่ยนชื่อด้วยนะ อันนี้เป็น print แล้วกันนะครับ print print แล้วก็ผมก็ บันไฟล์นี้เนี่ยผมก็จะบันทึก นะครับไว้ในโฟลเดอร์เมื่อกี้นี้บันทึกเป็นแล้วกันนะครับ เรียกดู desktop ชื่อเกียรติบัตร รายชื่อเรียกเป็น source source โอเคนะ source อยู่ในชีทที่2โอเค นะครับอะไรเอ่ย อ่าฮะ โอเคนะ เสร็จแล้วยังไงดูใหม่ดิ ไปดูไฟล์เกียรติบัตรกันครับ ในไฟล์เกียรติบัตรเขาดู อ่าฮะ ปริ้นอ้าวสวยละ มันเป็นดีมันเป็น doc อะไรมาเนี่ยเราไม่ได้เติมนามสกุล ขอเติม นามสกุลให้มันอ่านได้ก่อนไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะเป็น doc ธรรมดาหรือ doc โอเคได้ใช่ อือฮึ เห็นละ <coughs> เห็นละเห็นละ เอาฟอนต์อย่างนี้เหรอ ทำไมไม่เอาฟอนต์ให้เหมือนกันให้หมดอ่ะ อันนี้ชื่อฟอนต์อะไร TH สารบัญ โอเค get TH นิรมิตเหรออ่ะ ก็ฟอนต์ให้เหมือนกันไป นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนฟอนต์ให้มันสวยงาม จริงๆไม่ใช่แค่สวยงามด้วยนะให้ตรงตามไอ้นี่เขาด้วย ตรงกับความต้องการด้วยอ่ะนะครับกลับมาตรงนี้นะครับไอ้2559มัน fix ละ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเราก็เริ่มทำจดหมายเวียนกันไอเดียของจดหมายเวียนก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมตรงที่เดี๋ยวขอจะปิดไฟล์ซอสก่อนผมจะดึงนะครับ มาตรงนี้มาเริ่มที่เขียนจดหมายเลยครับ ส่งจดหมายนะครับเริ่มจดหมายเวียนเราไปเลือกอะไรนะ เลือกอะไร <laughs> ลืม ไปเลือกผู้รับนะครับพิมพ์รายไม่ใช่พิมพ์รายชื่อใหม่ผิดลืม ไปใช้รายชื่อที่มีอยู่ครับใช้รายชื่อที่มีอยู่อยู่ที่ไหนฮะ อยู่ที่เดสก์ท็อปอยู่ที่เกียรติบัตรอยู่ที่ไฟล์ซอสเราเมื่อกี้ไงในไฟล์ซอสมีอะไร มีกี่ชีตไม่รู้เราอยู่ที่ชีตเกียรติบัตร โอเค ตอนนี้โปรแกรมรู้แล้ว รู้ว่าเราจะไปดึงมาจากนู่นนะครับดึงอะไรครับ เราก็แทรกข้อมูลในเกียรติบัตรนั้นมีอะไรลำดับเห็นไหมเอาชื่อมาครับ ก็เป็นว่ากี่ข้อเนี่ยขอดูหน่อย1 2 2ข้อชื่อแล้วก็ข้อ1 2นามสกุลโอเคนะครับ ลบมันเก่าออก ลองดูดิ เห็นไหม มาละ <coughs> เลขที่ครับ ไปเอาเลขที่มา <coughs> เลขลำดับนี่นะครับ แสดงตัวอย่างปั๊บ <coughs> เห็นเลยครับ สิ่งที่เห็นก็คือ ตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเลขอาราบิกนะครับคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่เคยยังไม่ลองนะครับถ้าผิดไงก็ผิดพร้อมกันแล้วกัน นะครับเป็นคำสั่งที่เคยลองทำมาก่อนยังไม่เคยลองทำมาก่อนแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยนะครับ ในส่วนของจดหมายเวียนนะครับมันก็จะมีคำสั่งอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เขาให้ต่อ นะฮะเขาให้ต่อด้วยให้สวิตช์ที่ field นี้แล้วก็จัดรูปแบบให้เป็นเลขไทยดังภาพนะครับให้เป็นเลขไทย ลองดูนะเดิมเนี่ยนะฮะก็เป็นเนี่ยชื่อโนเนี่ยนะ นงนาฏเลขที่4ธรรมดานะครับเราจะไปสลับโค้ด เขตข้อมูลนะครับมันก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมาให้ต่อท้ายจากโนด้วยเนี่ย backslash นะฮะ backslash อันเนี้ย backslash แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผม ต่อนะครับเนี่ยเขาให้ใช้คำสั่งนี้ครับ ใช้ backspace sharp แล้วก็ t 0ปะลองดูกัน นะครับลองดูนะ รับก่อน สลับโค้ดเขตข้อมูล นะครับ อะไรโอ้อะไรไม่รู้เยอะแยะหมด นี่ เป็นวรรคใช่ไหม backspace อะไรก่อนนะลืม เรื่องนี้ backspace sharp แล้วก็ t 0ป่ะลองดูกัน backspace sharp t 0ปิด ลองดู เห็นไหมฮะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปครับยาวเลย เป็นหมดแล้ว เสร็จนะครับขั้นตอนมีแค่นี้นะครับก็ คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน